เนื้อหาในคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ขวบขึ้นไป แต่ถ้าเด็กกว่านั้นควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเต็มไปด้วยคำหยาบและความหัวเราะของผม และนี่ก็คือการเปิดการ์ดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เล่น FIFA Online สามมา การ์ดที่ดองไว้เกือบ สอง เดือน คือบอกเลยว่า World Best ต้องมาแน่นอน แล้วกูจะทำเสียงใหญ่ทำไมวันนี้
Uh. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me.
โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้กับผมเช่นเคยนะครับกับเกม FIFA Online สามเหมือนเดิม และวันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดดองนะ อี พี ก็ อี พี สี่ น่าจะใช่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็การ์ดบอกเลยว่าโคตรจะเยอะเลย ก็ผมจะขอตัดคลิปแบบรวดเร็วแล้วกันนะ ขอตัดคลิปแบบสั้นๆแล้วกันเพื่อไม่การเสียเวลาแล้วก็ไม่ทำท่านผู้ชมเบื่อเงี้ย เดี๋ยวก็มาบ่นอีกว่าเออลีลาว่ะ ตัดต่อคลิปบ้างอะไรเงี้ย เวลาเปิดการ์ดดองเงี้ย โอ้เสียงแรกนะ แล้วผมขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นเสียงพากย์ผมนะ ผมอัดคลิปแล้วก็มาพากย์ทีหลังอะไรเงี้ย ก็แต่ว่าเสียงจริงอะเสียงในเวลาที่ว่าตรงกันกับเกมเลยอะจะไปอยู่ที่แบบการ์ด top สิบรวม World Best อะไรเงี้ย จะดีกว่านะ จะได้แบบสมจริงหน่อย ผมจะได้แบบใช้ feeling หน่อย ผมก็จะได้ลุ้นด้วยไง ไม่งั้นผมจะไม่ลุ้นใช่ป่ะ <laughs> ท่านผู้ชมก็เหมือนกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ลุ้นไง ก็สามสิบแปดใบนะ ก็ถือว่าแย่นะ มาแค่เมสซี่ตัวเดียว ก็มันเป็นการ์ดออไง มันถึงแบบ มันได้ยากอะได้แสงยากอะก็การ์ด top ร้อยนะ โอ้โห มา เห็นไหม top ร้อยมีโอกาสได้เยอะกว่า ใบแรกก็มาเชลโน่ซะแล้ว ผ่านไปสิบสี่ใบนะ โอ้โห เปเป้ ไงล่ะ top ร้อยก็มา แต่ว่าภารกิจผมในการทำคลิปเปิดการ์ดดองเนี้ย บอกเลยว่าต้อง World Best ทั้งนั้น ขอเป็นอะไรก็ได้อะจริงๆ แต่จะได้หรือเปล่าต้องมาดูกัน มา top ร้อยนะ นี่ก็ปีปัจจุบันนะ นักเตะปีสิบปีสองพันสิบสี่ สองพันสิบห้าอะไรเงี้ย มันยังมีตัวแพงนะ ขนาดตัวกากอะไรเงี้ยก็หลักหมื่นหลักแสนขึ้นเงี้ย ก็ถือว่ามันยังดีนะ แต่ว่าผมไม่สนใจสนใจ World Best ไง ใจร่มๆแล้วมาชม World Best <coughs> จะมาหรือเปล่า คอยดูกัน ไปเมื่อกี้ก็ปิดท้ายด้วยมุลเลอร์นะ โอ้โห ไอ้ทอมัสสิบเรามาเบส ปีปัจจุบัน ก็ โอ้โห โกดิน ปิดท้ายด้วยโกดิน อันนี้ผมบอกกันนะครับว่าการ์ดอันเนี้ยมันโคตรจะแย่เลย ไม่รู้มัน มันไม่เคยแบบออกสิบสี่ทีอะไรอะไรเงี้ย สี่ที สิบหก เอ้ย สิบหก ดับเบิลยู ซี อะไรเงี้ย ไม่เคยออกหรอก ออกแต่แบบปีเงี้ย <laughs> จริง ปีแบบตัวละหกพันห้าพันเงี้ย เอ้ย เมสซี่มา <laughs> ตัวเต็มครับ ก็ การ์ดใบเดิม เพิ่มเติมคือเหี้ยเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ก็ top ห้าสิบนะปีปัจจุบัน เห็นไหมนักเตะปัจจุบันเนี้ยราคาก็ หลักแสนขึ้นเนี้ยเห็นไหม ดี อาร์ ก็ยังแพง อันนี้ผมว่าผมได้มาจาก อัพเลเวลหกห้าป่ะรู้สึกว่าแย่เลยมากเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมได้จากอะไรนะ
M'en bat les couilles.
เนี่ยโอซิลเนี้ยมาเนี่ยเห็นไหม แสงแสงตัวแรกแสงทองแสงทองตัวแรก <laughs> ไม่รู้จะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า อาจจะเป็นตัวเดียวก็ได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้จากมาจากอะไรนะ น่าจะผมซื้อ เอ็ม พี เปล่า เอา เอ็ม พี ไปแลกอย่างเงี้ยน่าจะใช่มั้ง หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมลืมแล้วว่ามีสองเดือนไง ผมก็ไม่ได้แคร์อะไรมากเงี้ยก็นอนทิ้งไว้แล้วก็ปั๊มทิ้งไว้เออซาบีลอนโซ่นะปีเนี้ย สิบยู ก็ปีต่อไปก็ สิบเอ็ด อ่าโมดิตนะ บางสูงก็อีบราไม่มาให้หรอก <laughs> ซี ดับเบิลยู ซี ก็สเตอริต บอกเลยนะว่าการ์ดแบบ top เอ่อ top ห้าสิบอย่างเงี้ยที่แบบ มีโอกาสได้ World Best เงี้ยกับ top สามสิบอะไรเงี้ยเยอะมากนะมันเยอะจริงๆนะ เนี่ยพวกอย่างเงี้ยไม่โคตรเยอะเลย ก็ใบนี้ก็ ถือว่าแย่นะ จะโรโบเต็ง อันนี้ผมได้มาจากเอ่ออะไรวะกล่องเขียวป่ะเออไม่ใช่นะกล่องเขียวนะ อันนี้ก็เป็นนักเตะปีปัจจุบันนะไม่มีแบบเวอร์เวอร์เบสอะไรเงี้ย ได้มาจากกล่องเขียวที่แบบ ซื้อเพื่อเอาจำลองลีกอ่ะ อันนี้ก็ศูนย์เจ็ด top สามสิบนะรวม World Best อะไรเงี้ย ตอเลสเนี่ย ตอเลสแต่ก่อนแพงนะอย่างเงี้ย แต่นี้แบบปีใหม่ๆมาอย่างเงี้ยเริ่มไม่แพงละ
Surprise, motherfucker.
อันนี้ก็ตอเลสอีกนะ <laughs> โอ้ไม่รู้จะมาบ่อยขนาดนี้ โอ้โหบอทแมร์บอทแมร์นี่ ปี สิบ ยู ซี แอล เนี่ยเก่งนะแต่ปีนี้ยังไม่เก่งต้องหกแปดอะ ศูนย์แปดอันนี้บยออย่างเงี้ย ไอ้นบยอยังแพงอยู่หรอ เออผมก็ไม่รู้นะ แพงเพราะ limited ป่ะมันจะเป็น limited ป่ะเนี่ย อันนี้แบบบอกเลยว่าเอโต้มันจะรักผมนะรู้สึกว่ามามาเยอะมาก การ์ดใบเนี่ย
Surprise, motherfucker.
ดูเลย มันมาอีกแล้วอ่ะเหมือนมันจะชอบผมนะน่าจะมาโมเบสจะดีกว่านี้นะ โอ้โหวานเปอร์ซี่อย่างเงี้ย ก็ถือว่าแย่นะ การอย่างเงี้ย เปิดไปตั้งนานนะ บอกเลยว่ามันเยอะจริงๆ ผมถึงต้องอัดอย่างเงี้ย
Surprise, motherfucker.
ไม่งั้นแบบผมเหนื่อยตายจริงๆ ถ้าเกิดแบบ อัดเสียงไปด้วย แล้วก็อัดแบบอัดเปิดการ์ดไปด้วยอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี้ย โอ้โห มัน มันเหนื่อยจริงๆอ่ะ อัดอย่างนี้มันจะดีกว่าไง มันจะทำให้แบบท่านผู้ชมสนุกกว่าเงี้ย ผมแล้วผมจะได้ไม่เหนื่อยด้วย คือบอกก่อนเลยนะครับว่าผมมาอัดช่วงเช้าๆนะ ผมมาเปิดช่วงเช้าๆเงี้ย แล้วพอแบบตกดึกมาปุ๊บ แม่งประกาศบอกว่าจะอัพ จะอัพอะไรวะ อัพ World Legend ตัวใหม่มา จะเพิ่ม Legend ตัวใหม่มา แล้วผมเพิ่งมาเปิดอ่ะ เปิดก่อนที่มันจะประกาศอ่ะ โอ้โห โคตรจะซวย บอกเลย เสียดายมาก แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอกาสหน้ายังมีไง ผมรอลุ้นแบบ อ่า พวกแบบ top สิบ เรือโมเบสอะไรเงี้ย มันต้องมา ไม่รู้แหละ ก็ค่อยดูกัน เออ บิดาว ใบเนี่ย top เอ่อ top สามสิบเรือโมเบสเนี่ย มันเห็นไหม แสงมันเยอะนะ แต่ว่ามันติดที่กองเต้ไง <laughs> มามืดเลย กำลังจะรุ่งเลยเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม แสงมันเยอะอย่างเงี้ย การอย่างเงี้ย แต่เวอร์เบสก็ไม่มา เห็นไหม คอสตาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม กองเต้มันมาอีกแล้ว เหมือนมันรักผมนะ เหมือนแบบน่าจะรักเราไง เนี่ย คอสตา มาอีกแล้ว เนี่ย มาอีกแล้ว ก็หลักล้านขึ้นหน้าตัวอย่างเงี้ย เพราะว่ามันช่วงนี้นักนักเตะแบบปีปัจจุบันเนี้ย มันแพงเพราะว่ามันจะอัพ status เพิ่มไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอัพเท่าไหร่ตัวไหนจะแบบราคาขึ้นบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไปดูที่ FIFA Addict เลยกัน ผมก็บอกอะไรไม่ได้มากนะ เนี่ยเห็นไหม
Surprise, motherfucker.
ขนาดการ์ดบวกสองที่บวกห้ามันยังมากองเต้อะ โอ้โห อันนี้บอกเลยว่ามัน เยอะมากอันเนี้ย อันนี้ก็ ศูนย์หกนะ กับปีสิบสี่ World Cup นะ แบบมิกกันอะไรเงี้ย สองปีเงี้ย สุ่มว่าจะได้ตัวอะไรเงี้ย สุ่มว่าจะได้ปีไหนเงี้ย มันก็คงไม่ให้หรอกตัวมันแพงอ่ะ น้อยอย่างเงี้ย ก็ได้แต่มัสเคลาโน่อย่างเงี้ย เห็นปะ ก็ได้แต่ตัวอย่างเงี้ย เนี่ย แสงก็แบบแสงหลักล้านอ่ะ <laughs> เห็นไหม แสงหลักล้านตลอด สามสิบสามใบ ปีเดิม ท็อปสามสิบ เดลซี่ แอชลีย์โคเห็นไหม
Surprise, motherfucker.
ได้แต่ตัวหลักล้าน เนี่ย วัสเตียนสไตล์สไนเปอร์ <laughs> พูดถูกป่าวะ ชื่อมันอ่านยากจริงๆนะเนี่ย เห็นไหมมาอีกแล้ว เห็นไหมแสงนี่จะแบบหลักล้าน เนี่ย แสง แสงรัว มาดับเพื่อมาต้าเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เห็นไหม นายรักเราปะเนี่ยเฮ้ยนายคิดอะไรกับเรากับนายคิดอะไรกับเราปะเนี่ย อันนี้ก็ใบเดียวนะ <laughs> โคตรเดียวเลย ไปไปมันผ่านไปนะ ท็อปสามสิบครับปีอย่างเงี้ย บอกสองถึงบอกห้า ก็โอกาสได้ตัวดีๆมันน้อยนะ โอกาสได้บวกห้าอย่างเงี้ย ถือว่าน้อยจริงๆ เนี่ยเห็นไหมก็ได้ตัวอย่างเงี้ย ซาบี้อย่างเงี้ย โอ้โหนะ อาบวกห้าจะดีมากเลยนะ เนี่ย ได้แต่ตัวอย่างเงี้ย เนี่ย ตอเลส แต่ก่อนมันแพงนะ ตอเลสเนี่ย แต่ตอนนี้ดูสิราคา <laughs> โอ้ ราคาตกต่ำมาก เพราะเขาใช้ปีอื่นกันหมดแล้วไง ใบเดียว ปีเดิม วาลานเนี้ย มันต้องจัดอ่ะ มันต้องบวกอ่ะ วาลานนี่บอกเลยว่าถือว่าดีนะ ผมชอบเลยนะ แล้วผมเป็นเด็กมาดริดด้วยเงี้ย ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็วมาก แล้วก็อนาคตไกลเลย อันนี้ก็ บอลุ้นลุ้นบอลเจน ท็อปร้อยอย่างเงี้ย ท็อปสองร้อยอย่างเงี้ย ยังไม่มีอะไรนะ ก็ถือว่า เบอร์เวสยังไม่ออก เอ้ยบอลเจนยังไม่มานะ ก็ถือว่าตัดตัดไปงั้น ก็ถือว่ายังแย่นะ <laughs> บอกกันนะครับว่าดวงผมแย่มากช่วงนี้ แย่ไม่รู้จะแย่ยังไงไม่รู้ เปิดการ์ดก็เจ๊ง ตีบวกก็เจ๊ง ดูคลิปก่อนๆมาดิ คลิปก่อนๆแม่งก็เจ๊งอ่ะ ตีบวกเพื่อ
Surprise, motherfucker.
เสริมดวงไง ตีบวกนี่เหมือนดวงจะมานะ แต่มาไม่มาก็จะมาหรือไม่มาก็ดูกัน <laughs> อันนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ ก็มาดูการ์ดใบนี้แล้วกัน ท็อปร้อยปีปัจจุบัน เวอร์รวม World Legend เนี้ย ผมเปิดมาตั้งเยอะเลยนะ แต่ว่ายังไม่มีวี่แวว World Legend เลย ถือว่าแย่นะ บอกเลยว่าดวงช่วงนี้ผมแย่จริงๆ แย่จริงๆ ต้องไปทำบุญบ้างซะแหละ ท็อปห้าสิบนะ ปีสิบสี่ World Cup เนี่ยเห็นไหม Legend อะไรก็ไม่ได้ ได้แต่ก็อตเซ่ <laughs> เบนาเทียอย่างเงี้ย มาทำไม มาตูดี้ เนี่ยก็หมด หมดโคตรเร็วเลย การเริ่มแบบเริ่มหมดแล้วอ่ะ ปัจจุบัน ท็อปห้าสิบ โดน World Legend เนี่ย โกดินอย่างเงี้ย โอ้โห มา น้องผมอยู่กับการ์ดหกใบนี่แหละ ผมจะบอกเลยว่าตื่นเต้นใบแรกใครขอดิ
Surprise, motherfucker.
โอ้จอห์นเทอร์รี่ปีเมียเพื่อน เฮ้ยอย่างมาอย่างนี้ด้วยเจม ใจสลายนะเว้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โหแมสซี่ มา ใบที่สาม เฮ้ยขอดิเว้ย ดองมาตั้งนานนะเว้ย โอ้โหโรนโดมึงไม่มาวูเบสว่ากูก็ตื่นเต้นนะสัตว์
Surprise, motherfucker.
มาสามใบสุดท้าย ขอเออ โอ้โหลามอสเอ้ยขอดิเว้ย โอ้โหใบสุดท้ายแล้วเว้ยดองมาตั้งนานนะเว้ย กดแม่งเลยแล้วกัน โอ้โหบอคอด โถ จี เอ็ม มึงจะงกไปไหนไอ้สัตว์มึงดูกูดองดองตัวเวลหนึ่งถึงเวลหกห้ากูไม่ได้เบอร์เบสซักตัวสไนเดอร์กูก็ไม่ได้กูขอซักตัวแม่งก็ไม่ได้แม้ทีคนอื่นแม่งเปิดใบเดียวโอ้โหได้เบอร์เบสเบอร์ลิเจน พลังแห่งการกดไลค์ทุยไอ้สัตว์มึงดูกูกูกดพันรอบแล้วแล้วมึงดูกูมึงดูการ์ดกู มีเป็นพันการ์ด มึงได้ไหมไม่ได้ โอ้โหแม่งขี้งกโคตรขี้งกเลยไอ้สัตว์บอกเลยว่าเกมมึงนี่ เป็นเกมที่คนไทยฮิตที่สุดในในประเทศไทยแล้ว เพราะมันมีเกมเดียวไม่มีเกมเล่นงั้นคนก็เล่นเกมอื่นแล้วเล่นเล่นค่ายอื่นหมดแล้ว โอ้โหไอ้สัตว์มึงได้ตังค์จากคนอื่นนะมึงเอาไปพัฒนาเซิร์ฟมั่งแจกมั่งของฟรีอ่ะ แหม มึงดู เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกห้าไม่ได้เฮียอะไรเลย โอ้โหแพงสุดกูได้ใครตอเลสโอ้เจริญแล้วไอ้สัตว์ แหม ไอ้เหี้ย มายังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือตีบวกเยลซี่ บวกเจ็ดยังไง มาเออ บวกสี่ตอเลส ตีบวกสี่จากบวกห้า มาว่ะเฮ้ย บวกห้าต่อดิ ต้องต่อแล้วบวกห้าเนี่ย มา บวกห้าตอเลส เอ้ยตัวนี้ก็มาว่ะ ไม่น้อยหน้าเดลซี่เลยมานายต้องอย่าน้อยหน้าเดลซี่นะ บวกหกตอเรส ยังไงโอ้โห มาคาซิมิโร่ นายนี่แหละจะช่วยเรา ดับความร้อน เราเชื่อเจ้านายวะ มา โอ้โห อ่า อันนี้เดิมเหมือนเดิมเดลซี่ มา บวกแปดเดลซี่ เอ้ย นี่แหละคือวิธีแก้ความหัวร้อนผมไง บอกเลยนี่แหละคือวิธีผม มาแน่นอน โอ้โห โอ้
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
ถ้าหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.